สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ แอปพลิเคชัน MetaTrader นะครับฉบับ มือถือนะครับ สำหรับเครื่องนี้จะเป็นระบบ iOS นะครับ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า MT5 นะครับ ก่อนอื่นเราก็โหลดมาจาก App Store ก่อนนะครับ MT5 นะก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะหน้าตาเป็น ตัวไอคอน เลข 5 นี้นะครับ Meta Trader 5 นี่นะ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ หน้าแรกนะครับหน้าแรกเราสังเกตที่เมนูด้านล่างซ้ายนะครับ จะมีคำว่าราคาตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ก็จะมี ตัว สัญลักษณ์ของคู่เงิน นะครับแล้วก็ทองคำ ก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับจะเป็นรหัส6ตัวนะฮะ3ตัวหน้านะครับก็จะเป็น คู่เงินนะครับอีก3ตัวหลังก็จะเป็นอีกคู่เงินหนึ่งที่ เปรียบเทียบกันนะครับ ใน ตัวอย่างนี้นะครับผมจะมุ่งไปที่ ทองคำนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาหน้าจอตรงนี้แล้วมันไม่มี รหัสให้เรานะครับให้มาค้นหาที่รูปดินสอด้านบนขวา ของหน้าจอตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ให้เข้ามาตรงนี้ นะฮะแล้วพิมพ์คำค้นหา XAU นะครับ USD ตรงนี้ นะครับแล้วก็กดค้นหาไป นะฮะแต่ในตัวอย่างนี้นะครับมันมีขึ้นมาแล้วด้านล่างมันเข้าไปค้นหาก็เลยไม่เจอ นะครับ นะ งั้น สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่มีรหัสตรงนี้ก็ ลองค้นหาได้นะครับเราต้องการคู่เงินตัวไหนหรือคู่ทองคำก็สามารถค้นหาได้ นะฮะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่มีการเชื่อมต่อบัญชีนะครับ ที่เราไปเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์แล้วนะครับยังไม่ได้เข้ามาเชื่อมต่อบัญชีกับทาง MetaTrader เนี่ยนะครับก็มา ตรง เมนูคำว่าตั้งค่าด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ นะฮะตั้งค่าแล้วไปที่คำว่าบัญชี นะฮะ เราใช้โบรกเกอร์อะไรก็ให้ ใส่ชื่อโบรกเกอร์ตรงนั้นนะครับในคำค้นหา นะครับในตัวอย่างนี้ผมใช้โบรกเกอร์ CXM Direct นะครับซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีนะครับให้ใส่ตรงในช่องค้นหาด้านบนได้เลย นะครับ CXM Direct นะครับมันก็จะขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ นะ เราก็ไป นะครับ เราก็ไป เอาตัวเลขบัญชีนะครับ กับรหัสผ่านที่เขาระบบส่งไปทางอีเมลเนี่ยนะครับ มากรอก นะใน ชื่อการลงทะเบียนการลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับก็คือส่วนของเซิร์ฟเวอร์ด้านล่างนะครับ ถ้าเราจะเปิดพอร์ต demo ก็เป็นเมนูข้างบน ถ้าจะเป็นการ ผูกกับบัญชีจริงนะครับ ก็เป็นส่วนด้านล่างตรงนี้ นะฮะและอันดับแรกเลยนะครับ ให้เปลี่ยนจาก CXM Direct Demo เนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น CXM Direct Live นะครับ แบบนี้ก่อน แล้วก็ใส่ชื่อ กับรหัสผ่านเข้าไป แล้วก็มากดด้านล่างตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะมันจะมี ตัวหนังสือขึ้นมาให้เรานะครับคำว่าลงชื่อเข้าใช้ก็กดไป นะฮะ สมมติว่าเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรามาดูเมนูแรกนะครับถ้ามีราคาแล้ว นะฮะมีราคาเรียบร้อยแล้ว ตัวของสัญลักษณ์ XAU USD เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการเปิดไปดูกราฟนะครับ ก็สามารถแตะที่ตัว รหัสตรงนี้ นะครับ เข้าไปที่คำว่ากราฟ นะครับ หรือรายละเอียด เราสามารถเข้าไปดูได้ หรือเราต้องการซื้อขายเลยก็เลือกเมนูที่1นะครับอันนี้ผมจะมาดูกราฟ นะฮะอย่างนี้นะครับ กราฟก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ ซึ่งการใช้งานของ MT5 เนี่ยจะค่อนข้างสะดวกนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะ เดี๋ยวมาแนะนำการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ แนะนำการใช้งานอีกทีหนึ่ง มาดูที่การซื้อขายก่อนนะครับ การซื้อขายก็จะมี เงินใน balance ของเรา Equity นะครับ แล้วก็หลักประกัน นะฮะ อย่างตัวเมนูประวัติการเทรดนะครับ ก็จะขึ้นประวัติให้กับเรานะครับว่า เรา มี balance เท่าไหร่ แล้วก็เทรดกำไรหรือ ขาดทุนไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตัวเมนูเงินฝาก นะครับ เงินฝากกำไร ค่า swap ค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งสำหรับ CXM เนี่ยนะครับ ไม่มีค่า swap ไม่มีค่าธรรมเนียม จะฟรีทั้งหมดพวกนี้นะครับ จะฟรีทั้งหมด ฉะนั้นก็จะไม่ขึ้น นะครับโอเค คราวนี้เราลองมาดูวิธีการออกออเดอร์นะครับ มาที่ การซื้อขาย นะครับ มาตรงที่การซื้อขายแล้วเราก็ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนขวาตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีเมนูให้กับเราเลือกนะครับ เมนูแรกนะฮะ เมนูแรกข้างบนสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นรหัส นะ เราต้องการเทรดคู่ไหนนะครับ เทรดคู่เงินหรือเทรดทองคำตามตัวอย่างนี้ผมเทรดทองคำนะครับ ผมก็แตะมาจะเป็นทองคำแล้ว นะครับ แล้วก็เมนูที่2นะครับ บรรทัดที่2จะเป็นเรื่องของ การส่งคำสั่งซื้อในรูปแบบ ไหนนะฮะ อันนี้จะเป็น Market Execution นะครับ นี่นะครับ Market นะครับ Execution ตรงนี้หมายถึงว่าเราส่งคำสั่งซื้อในราคาตลาดปัจจุบันเลย ราคาไหนไม่รู้ละปัจจุบันนี้เรากดเลย นะครับ ถ้าเราเลือกเมนูที่ 1 นะ เมนูที่ 2 ก็จะเป็น buy limit นะครับ หมายถึงว่า ถ้าราคามาถึงราคาที่เราต้องการนะครับ มันก็จะเกี่ยวออเดอร์ของเราไปนะครับ หรือ sell limit นะครับ buy stop sell stop buy stop limit sell stop limit เหล่านี้ ผมจะไม่ได้อธิบายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันจะยาวไป นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาเมนูพวกนี้ไปทำความเข้าใจ ใน Google ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เพื่อเป็นการเทรดในลักษณะเทคนิคที่เราต้องการนะครับ คราวนี้มาดูหลังจากการส่งคำสั่งเมนูตรงนี้แล้วนะครับ มาดูข้างล่าง นะครับ ข้างล่างที่เป็นลบ 0.5 0.1 0.01 ตรงนี้ก็คือ lot size นะครับ นะ lot size ที่เราต้องการจะ ส่งคำสั่งนะครับ ว่าเราต้องการให้ออเดอร์นี้มี lot size ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ แตะที่ตัวเลขนะครับ 0.01 เราจะใส่ 0.05 0.1 ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ พยายามเช็คก่อนที่เราจะกดคำสั่ง นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะได้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ กดด้านบนนะครับ Market Execution ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ตัว stop loss นะครับ เมนู stop loss take profit นะฮะ พวกนี้เราสามารถ ตั้ง ได้เลย ในคำสั่งนี้นะ ในคำสั่งนี้เดี๋ยวผมจะ เลือกเมนู buy นะครับ เมนู buy buy market นะครับ ผมจะลองเลือกดูนะครับ เรียบร้อยละ งั้น ออเดอร์ที่เรากดคำสั่งไปเนี่ย ก็ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้เราสามารถ แตะที่เมนูนะครับ เพื่อที่จะปิดสถานะก็ได้ ปรับเปลี่ยนสถานะก็ได้ นะครับ นะมีการซื้อขายอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ คราวนี้ผมจะสอนวิธีการตั้ง TP แล้วก็ SL แบบง่ายๆ นะครับ โดยให้เราเห็นตัวกราฟไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเราได้คำสั่งตัวนี้มาแล้วนะครับ เรามาดูที่เมนูที่ 2 นะครับ เมนูกราฟ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้กราฟกำลังวิ่งเลย นะฮะแล้วเราต้องการตั้ง TP นะครับ หรือ Take Profit จุดทำกำไรของเรา เราแตะที่ตัว ออเดอร์ของเรานะครับ ที่เราออกออเดอร์ไปแล้วแตะเลยฮะ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเมนูข้างล่างมาให้เราเลือก เราแตะไปที่ TP นี่นะครับ เราต้องการให้ โปรแกรมเขา TP นะครับหรือ Take Profit ที่ราคาไหนเราก็สามารถลากเส้นนี้ขึ้นไปได้เลย ตอนนี้ในกรณีนี้เรา buy นะครับเรา buy นะฮะ ฉะนั้นถ้ากราฟขึ้นไปถึงราคาที่เราต้องการนะครับโปรแกรมจะ ตัด ปิดกำไรให้กับเรา นะครับโอเคอันนี้คือได้แล้ว1เส้นนะครับข้างล่างอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น SL หรือ Stop Loss นะครับถ้าราคาหลุดจากที่เรา ต้องการนะครับเราจะ Stop Loss อยู่ที่ราคาไหนเราก็สามารถวาง Stop Loss ข้างล่างได้เลยเลื่อนลงมาได้เลยนะครับเขาก็จะบอกเป็นตัวเลขว่า เราติดลบกี่ point นะครับแบบนี้เลยนะฮะที่ราคาไหนแบบนี้เลยนะครับสะดวกมากนะฮะ เรียบร้อยเราได้ราคาเรียบร้อยแล้วนะสมมติเราได้ราคาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ ส่งคำสั่งได้เลยนะครับด้วยการกดลูกศรแตะลูกศรตรงนี้ มันก็จะมาหน้านี้แล้วเราก็แตะคำว่าปรับเปลี่ยน เรียบร้อยแล้วนะครับคำสั่งนี้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลืมหรือเราติดภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำงานแทนเราได้เลยนะครับเราไม่ต้องมาเปิด นะครับปิดมือ นะฮะเดี๋ยวโปรแกรมมันจะทำให้เราเรียบร้อยเลย นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เท่านี้ก่อน